เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีใครดีดมาหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
มี
มา
จริงๆด้วย
กระโดดลงไปแล้วกระโดดลงไปแล้วไปหาแล้วกระโดดลงไปหาแล้ว
ผมกำลังขึ้นไปพี่
มาเลยเฮียวิ่งวิ่งวิ่ง
เดิน
พี่
ไป
พี่ดูปิง พี่ดูปิงอะไร
ไม่ได้
นี่ไง ทำไมอ่ะ
พี่
ตายไปดิตายไปดิ
เฮ้ย
ไปมีคนกำลังดีดไป
เฮ้ย มันมาเลยพี่มันมาแล้วมันโดดไหนด้วย
น้องยิงน้องยิงมัน
เฮ้ยไม่ตายมันอยู่ไปหาพี่แล้ว
เออ
เอ้ย
ตายดาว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 
มีสองตัวตรงเนี้ย
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอยู่ไปหาพี่แล้วเดี๋ยวผมไปช่วย มันอยู่ที่ฝั่งนี้ผมต้องอยู่ที่หลังคา ผมจะเล่าผมจะเล่า อุ้ยไม่ตายเกือบตายพี่มันโดดขึ้นไปบนหลังคาฝั่งแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วคือหลังคาใช่ไหม
พี่ มันจะซ้ำผม พี่ครับต้องช่วยผมหน่อยครับ
เมื่อกี้เป็นปิง500เลยเมื่อกี้
ยังอยู่ป่ะ
เออ มันอยู่ข้างล่างเลยพี่มันอยู่ข้างล่างแล้ว
อ๋อลงมาแล้ว
สวยพี่
ทำไมอ่ะมาดิ
มาดิครับ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับบาร์บี้ผม
มีรถอยู่ นี่มันขับอยู่นี่
คน ไม่น่าแล้วแต่ผมดูแล้ว
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
พี่ มันอยู่ตรงไหนอยู่ ตรงซ้ายเหรอ
อีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
ตรงไหนพี่
อยู่นี่
สองตัวพี่ข้างล่างอีกสอง ข้างล่างอีกสองตัว
มันอยู่ข้างบน
ล้มมาหนึ่ง เดี๋ยวตัวเดียว
พี่จะตายน้อง โอ้
ตาย
แตก
โห
ไปแล้ว
แล้วแตกแล้ว แตกแล้ว
หมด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  เฮ้ยมามีคนมา
เฮ้ยพี่ไม่ต้อง นั่นสวย ตายแล้วพี่
ช่วยหน่อย
เดี๋ยวลงมาแล้วพี่เอ้า
ช่วยหน่อยมันลงมาแล้วยิง
ไม่ตายไม่ตาย มันถอยถอยถอยพี่ชุบเลย
เอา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  เอายังไง
ก็นึกว่าน้องจะไปยิง
ผมยิงพี่ผมยิงได้พี่
ระเบิด
ระเบิด มันไม่ตีพี่
เฮ้ย
มาพี่มาก็เลย
โหตีมันนั่น
สี่ตัวเลย อืม เดียว วิ่งช้าเลยพี่
เจ็บเจ็บเจ็บ
มันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว มันอยู่ตรงไอ้วอพี่มันอยู่ตรงไอ้วอ พี่ว่า
เฮ้ยไม่ล้ม
พี่ฟังเลย
พี่มีอีกตัวเนี่ยอยู่ตรงข้าม
อยู่ข้างนอก
เอ้ย เราตั้งเลยจับไม่จับ จับไปเลย
นี่ตรงหนูในนี้
จับไปแล้วสวย แต่ ตัวเดียว น่าจะวิ่งถอยไปแล้ว
อยู่ไหนวะไม่เห็นมีเลย
บนเขาดาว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 
อ๋อ
เดี๋ยวตรงหนูข้างล่าง
โอ้โอ้โอ้
นี่บ้านแอล
ยา ยาไม่มี นี่ยาสวย
บ้านเขียว
เห็นแล้ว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 เห็นแล้ว
ยาค่ะ
นี่ดักเลย
แล้ว
น้องรีบมานะวงจะแรงนะนี่
มีคนด้วยพี่ยังกันอยู่
เฮ้ยมีคนลงมาว่ะ มีคนลงมา
ไปโดนไหน
มีคนอยู่บนบ้านอ๋อไม่ใช่ตกใจ นึกว่ามีคนอยู่บนบ้าน แสดงว่ามันอยู่ตรงป้อมนั้นหรือเปล่าโน่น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 หินหิน ไอ้เหี้ย
หิน นี่ แล้วพี่
เอ้ย
คุณเอ้า ไม่ติดบาเลตด้วย
ไม่ใช่
โอ้โหพี่จะตาย
วิ่งแล้ว
พี่ วิ่งเลยครับวิ่งเลยครับเอ้ยเอ้ยเอ้านอนแล้วตาย
เอ อกู ชีวิต
นอนนอน เดี๋ยวผมเอาเข้าไป ไอ้พี่
เฮ้ยคนมา
เอ้ย มันอยู่หลังบ้านพี่
ใช้มีดใช้มีด
ไอ้ พี่ ฉันจะ ตายบ่อยแบบนี้ไม่ได้ ยังไม่ได้ทันฟื้นเลยก็ตาย
ไอตัว Barrett อยู่ยังอยู่ที่เดิมมั้ยเนี่ยตัว Barrett
หลังหินยังอยู่นะหลังหินอะ
แล้วพี่
แม่มันจะไปช่วยเพื่อนอะ
มันคือ ปืน
ชุบลงมาแล้วดูบนฟ้าด้วยดูบนฟ้า
มันฟ้าไม่ เห็นนะ
ยังไง
ไอ้มี
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย เอ้ามันยิงได้ไงอ่ะผมหลบอยู่ ผมอยู่หลังบ้าน What? เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยตัว Barrett นี่แม่งน่ารำคาญว่ะ ไอ้วอพี่จะหมดแล้วเนี่ย
เหลือตัวเดียวพี่
หลังเข้า
ตรงไอ้บัวต้นไม้อะ
จะแตกเลย
เจ็บมาก
หลังเข้าบอกว่าหลังเข้า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว สาดรัดกูด้วยไอ้เหี้ย
สวยเดี๋ยวตัวเดียว
พี่เหลือตัวข้างใต้ตัวข้างใต้เนี่ย ใต้ทางเดินเนี่ย
ที่หนึ่งอยู่ในไม่ใช่
นี่
มาแล้ว